สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังหาอีโคคาร์นะคะคันเล็กนะคะ ชอบแบบแฮชแบ็ก5ประตูนะคะแล้วก็อยากได้ขนาดกระทัดรัดผ่อนเบาๆ สบายๆ เริ่มต้นที่ 4-5 พันนะคะสำหรับวันนี้แก้วมีคันนี้มานำเสนอเลยค่ะ วันนี้นะคะพบกับ Toyota Yaris 1.2E ปี 2015 ค่ะ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ คันนี้มาในสีขาวสวยงามมากๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ ราคาร้านเราเพียงแค่ 359,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะ ดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนเลย ลูกค้าท่านใดที่อยากทราบเงื่อนไขต่างๆนะคะ สามารถทักเข้ามาในช่องทางของบอยรถบ้านได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ แล้วก็นี่เลยอยากให้ดูด้านหน้ามากๆเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ มีการตกแต่งลวดลายนะคะ สีเงินมานะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะกันชนด้านหน้าเป็นสีดำด้านนะคะ สวยงามมาก และด้านข้างของเขานะคะ ก็มาในล้อแม็กสี two-tone นะคะ ซึ่งเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ขนาด 15 นิ้ว ยางของคันนี้นะคะ เป็นยางปี 2020 บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ กระจกมองข้างของคันนี้เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ โดยมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่แก้มรถนะคะ ด้านข้างคันนี้นะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะ มีเส้นสายนะคะ มาให้แบบมีความน่ารักมุ้งมิ้งไปในตัวด้วยถึงแม้ว่ารถนะคะ จะมีความสปอร์ตนะคะ แต่ว่าคันนี้บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายขับนะคะ สามารถขับได้เพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยไม่ตกเทรนด์แน่นอนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่แก้วบอกไปว่าเขาเป็น 5 ประตูแฮชแบ็กนะคะ ด้านหลังของเขาก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้ายแบบ LED มีรูปทรงคล้ายๆบูมเบอแรงนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ถึง 2 จุดเลย ห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยจุเยอะนะคะ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ มีถาดรองมาให้ของโตโยต้าเลยนะคะ บริเวณนะคะที่วางของตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้เช่นเดียวกัน ถ้าคุณลูกค้านะคะ อยากที่จะถอดออกเพื่อใส่ของที่สูงนะคะ สูงกว่าปกติตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้เลยนะคะ แล้วก็เบาะหลังของเขาสามารถพับได้เลยนะคะ ด้วยความที่เป็นแฮชแบ็กนะคะ แน่นอนว่าเขาจะพับเบาะหลังได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนั่นเองค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะเขาก็คุมโทนมาในสีดำเลย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ พวงมาลัยนะคะ หรือว่าเบาะนะคะที่เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ความเป็นยาริสของเจ้าโฉมนี้เนี่ยจะมีการเล่นลวดลายที่เบาะเนอะเป็นสีส้มนะคะ เห็นหลายคันมากแล้วนะคะ จะมีความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะคะ อันนี้นะคะต้องให้ทุกคนรีบเข้ามาดูเลยนะคะ เลขไมล์ของเจ้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ 74,000 กว่ากิโลเท่านั้น รถปี 2015 นะคะ ใช้งานมาน้อยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อยู่ที่ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้น คือปกติแล้วเนี่ยคนเรานะคะจะใช้รถอยู่ที่ 20,000 ถึง 30,000 กิโลต่อปีนะคะ แต่ว่าคันนี้ดูสิเลขไมล์ 74,000 นะคะ รถปี 15 นะคะ ใช้งานมาแค่ 10,000 กว่ากิโลต่อปีเท่านั้น ที่สำคัญนะคะ รับรู้ได้อย่างไรว่าคันนี้ใช้งานมาน้อย เพราะว่าภายในห้องโดยสารของเขานะคะ สภาพดีมากๆนะคะ ไม่มีกลิ่นอับชื้นนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยชำรุดใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ ลูกค้านะคะเห็นในกล้องรู้สึกว่าเห็นไม่ชัดหรือเปล่านะคะ สามารถขอภาพเพิ่มเติมหรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงที่บอยรถบ้านนะคะ สามารถมาทดลองขับได้เลยค่ะ สำหรับเครื่องเสียงคันนี้นะคะ เขาก็สามารถเล่น CD FM AM นะคะ AUX นะคะ USB สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ บริเวณคอนโซลกลางนะคะ สามารถหาช่องเสียบได้แบบง่าย ๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เขาดีไซน์มาค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายด้วยนะคะ แอร์ของเขาก็เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับ manual นะคะ มีแรงลมให้เลือกถึง 4 ระดับเลย แล้วที่สำคัญแอร์คันนี้นะคะยังเย็นอยู่นะคะ เย็นมากด้วยนะคะ เกียร์คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะคะ บริเวณคอนโซลเกียร์เขาก็จะตกแต่งมาในสีเงินนะคะ คันนี้นะคะแก้วว่าผู้หญิงน่าจะชอบ เพราะว่าด้วยความที่เป็นยาริสเนาะแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆเริ่มต้นที่ 5,000 นะคะ ลูกค้าที่มีรายรับ 10,000 12,000 บาทนะคะ สามารถผ่อนคันนี้ได้แบบสบายๆเลย ห้องโดยสารของเจ้าคันนี้นะคะ แก้วบอกเลยว่าเป็นเบาะผ้าทั้งคันนะคะ เน้นอีกทีหนึ่งด้านหลังนะคะ มีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กนะคะ มี ISOFIX ให้เราด้วยนะคะ ถ้าครอบครัวไหนจะเลือกใช้ยาริสนะคะ เป็นรถคันแรกนะคะของครอบครัวคันนี้นะคะเขาก็มีฟังก์ชัน support นะคะ ครอบครัวที่มีเด็กทารกนะคะ มีเด็กเล็กมาให้ด้วยค่ะ บอกเลยว่ารถแฮชแบ็กนะคะ แต่ว่าเป็นรถอเนกประสงค์สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ ย้ำนะคะสำหรับ Toyota Yaris 1.2E ปี 2015 คันนี้นะคะ เลขไมล์แค่ 74,000 กว่ากิโลเท่านั้น ตกเฉลี่ยใช้งานมา 12,000 กิโลต่อปีนะคะ ราคาร้านเรานะคะอยู่ที่ 359,000 บาทค่ะ เริ่มต้นผ่อนที่ 5,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ 0% 6 เดือนแรกนะคะ ดอกเบี้ยสามารถเข้ามาคุยเงื่อนไขต่างๆ กับเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Line เบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือว่า IG เราก็มีนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์นะคะ YouTube ของเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอฝาก Eco Car คันเล็กขับง่ายขับในเมืองขับสนุกประหยัดน้ำมันคันนี้ไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะ แก้วจะพารถคันไหนมารีวิวให้ทุกคนชมกัน อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ